ครับสวัสดีนะครับนักลงทุนทุกท่านนะครับวันนี้นะครับก็พบกับกลยุทธ์ประจำสัปดาห์นะครับจากฝ่ายวิจัยบัวหลวงเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับเราก็มีกลยุทธ์ในเรื่องของตัวการให้แนะนำให้นักลงทุนเริ่มสะสมหุ้นแล้วนะครับหลังจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับเราก็คิดว่าตัวฐานตลาดเนี่ยน่าจะถูกปรับฐานลงไปแถวๆ 1,650 บวกลบ แล้วก็ฐานน่าจะค่อนข้างแข็งแล้วนะครับ downside risk จาก earning อะไรต่างๆไม่มากเนี่ยก็ทำให้ฐานตัวตลาดไม่น่าจะลงไปทำ low หรือว่าลึกไปกว่านี้แล้วนะครับหลังจากที่เรามีการทำเรื่องของตัว earning warning มาตลอด 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับแล้วก็วันนี้เราจะเริ่มเป็นการซื้อกลับมาอย่างจริงจังและหลังจากที่มีการเปิดบ้างบางตัวนะครับที่เปิดให้ซื้อบ้างบางตัวในช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะครับทีนี้ถามว่าทำไมเราถึงมองไปในแง่บวกมากขึ้นนะครับอย่างแรกนะครับถ้าเรามาดูเรื่องของตัวผลประกอบการหรือว่าข่าวร้ายที่เราพูดกันว่างบมันออกมาไม่ดีในรอบนี้นะครับออกมาก็ miss อะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าผิดต่ำกว่าคาดตรงนี้ก็ถือว่าออกไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับงบมันออกมาประมาณสักเกือบครึ่งแล้วนะครับผลที่ออกมาส่วนใหญ่ก็ออกมาต่ำกว่าคาดแหละนะครับแล้วก็ออกมาต่ำกว่าคาดประมาณสัก 41% นะครับถ้าเทียบกับตัวไตรมาสก่อนหน้านี้ต่ำกว่าคาดแค่1ใน3เท่านั้นเองแต่ว่าตรงนี้มันเป็นข่าวร้ายที่ถูกซึมซับรับไปในราคาหุ้นหลายๆตัวที่เราเห็นปรับตัวย่อลงมาแล้วนะครับหรือว่าข่าวร้ายจากประเด็นมหภาคต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวเงินเฟ้อที่ออกมาสหรัฐนะครับที่ออกมาสูงกว่าคาดหรือว่าในเรื่องของตัวเฟดนะครับที่อาจจะมีการทำนโยบายการเงินที่เข้มงวดมากขึ้นกว่าที่นักวิเคราะห์หรือว่าตลาดเคยมองไว้ก่อนหน้านี้นะครับตรงนี้ก็ถูกสะท้อนไปในตลาดโฟลว์ของตลาดทั่วโลกไปแล้วแหละนะครับตรงนี้เราก็คิดว่า downside ในช่วงของ 1650 บวกลบเนี่ยน่าจะไม่ได้มากและทำให้เราเริ่มมาเก็บหุ้นอย่างสัปดาห์ที่แล้วเราแนะนำให้ซื้อพวก Gulf InTouch นะครับพวกนี้ก็แนะนำไปแล้วนะครับแล้วรอบนี้เราก็จะมีแนะนำต่อเนื่องกันไปสำหรับธีมที่การทยอยกลับมาซื้อนะครับแล้วก็ถามว่าการ buy after fact ตอนนี้เราจะเกาะอยู่กับหุ้นเป็น2กลุ่มใหญ่ๆแล้วกันนะครับก็เป็นกลุ่มแรกก็เป็นกลุ่มที่ชื่อตรงไปตรงมานะครับก็คือตัวงบพวกนี้นะครับประกาศผลประกอบการออกมาแล้วนะครับแล้วก็น่าจะได้เห็นตัว Key Message จาก Analyst Meeting ออกมาแล้วด้วยนะครับเช่นพวกกลุ่มธนาคาร ICT พวกนี้โรงพยาบาลบางแห่งนะครับแล้วก็พวกโรงไฟฟ้าที่เราเห็นกันมาอยู่แล้วอย่างสัปดาห์ก่อนเราแนะนำพวก InTouch พวกเรื่องของ ตัวเรื่องของกราฟไปละนะครับสัปดาห์นี้เราอาจจะมาเกาะที่กลุ่มที่2นะครับเรื่องของตัวการมองที่ Benchmark นะครับหรือว่าเป็นตัวหุ้นที่เห็นเพื่อนๆแล้วนะครับว่าเพื่อนๆกลุ่มแรกนั่นแหละที่เห็นงบออกมาแล้วเห็นแนวโน้มและน่าจะมีความลักษณะละม้ายคล้ายคลึงกันนะครับหรือว่าแม้จะออกมาต่ำกว่าคาดอย่างเช่นตัวพวกโรงไฟฟ้าอย่าง GPSC เนี่ยเราก็จะเห็นว่าราคาหุ้นก็ไม่ได้ลงนะครับหรือว่าไม่ได้ตอบรับในเชิงลบมากนะครับแล้วก็ เราน่าจะเห็น flow นะครับของนักลงทุนที่น่าจะเริ่มช้อนซื้อกลับหุ้นพวกนี้แล้วนะครับแล้วก็ถ้ามองไปข้างหน้าแนวโน้มน่าจะดีขึ้นแล้วก็ดีต่ออะไรประมาณนี้นะครับอย่างเช่นกลุ่มพวกนี้อย่างพวกปูนกระดาษปูนใหญ่พวกโรงกลั่นปิโตอะไรพวกนี้นะครับหรือว่าตัว BDMS ที่เราเห็นตัวเรื่องของ BH ออกมาแล้วกำไรดีกว่าคาดแล้วก็แนะนำกันต่อไปด้วยนะครับสำหรับตัวพวก BDMS นะครับดังนั้นที่มาที่ไปของการแนะนำ2กลุ่มนี้นะครับทำให้หุ้นประจำสัปดาห์ที่เราหยิบขึ้นมาเป็นหุ้นแนะนำจากฝ่ายวิจัยนะครับก็ประกอบด้วยตัว GULF นะครับ BDMS แล้วก็ตัว InTouch นะครับสัปดาห์ที่แล้วนะครับที่แนะนำไป 3 ตัวนะครับก็ผลตอบแทนออกมาเฉลี่ยอยู่ที่ 1.6% ก็ดีกว่าตลาดที่บวก 0.3% นะครับสำหรับกลยุทธ์ประจำสัปดาห์นี้ก็มีประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ